หรือว่าเคารพ ท่าทางของทั้งคู่มันดูเป็นธรรมชาติมากเลย
แปลว่าสองคนนี้นี่โกหกเราอยู่ใช่ไหมครับ
ไปเก็บ DNA ของแฮร์รี่
อย่าร้องไห้สิ ฉันไม่ชอบเห็นเธอเวลาร้องไห้
สนุกกับภาพยนตร์ฝรั่งเรื่องดัง ทางช่อง 3 กด 33
เร็วกว่าก็เหนือกว่า กับโซฟี 0.1 ใหม่ บางเฉียบ ซึมซับเร็วสุด 0.1 นาที ท่าไหนก็ไม่กลัวเลอะ แบบกระชับ Super Ultra Slim 0.1
อารึม
เอ้าพี่อุนจู
อีกอย่างเขาจะตายตอนนี้ไม่ได้หรอก เพราะชีวิตเราหลายคนขึ้นอยู่กับเขาไปเถอะ
พี่อุนจู เออ ถ้าพ่อหาตัวเธอไม่เจอต้องฆ่าหนูแน่ พี่พาเธอหนีออกมาแบบเนี้ย
โอกาสที่ฉันจะได้เจอพ่อเธอแทบจะเป็นศูนย์เลย